สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องพลังข่าวค่ะ ช่องที่ทีมงานพลังข่าวได้หาประเด็นร้อนเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ ที่เราจะจับมาสรุปแล้วเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาดูข้อมูลจากแหล่งข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ที่ชายแดนไทยกัมพูชา มันกลับมาร้อนแรงอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
โดยเฉพาะประเด็นข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์เหนือกลุ่มปราสาทที่สำคัญนะคะ
ครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจข้อกล่าวอ้างของทั้งสองฝ่าย แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้
คือประเด็นนี้จริงๆ มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดนอย่างเดียว แต่มันโยงไปทั้งประวัติศาสตร์ ข้อตกลงเก่าๆ กฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ แน่นอนเรื่องการเมืองด้วยครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่มันประทุขึ้นมารอบใหม่นี้เลยนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไทย คุณแพทองธารชินวัตร
ครับ
ท่านออกมายืนยันว่ากลุ่มปราสาทตาเมือนเนี่ยรวมถึงตาเมือนธม ตาควายตามข่าวระบุเลยนะคะ อยู่ในอธิปไตยไทย
อือหือ
แล้วก็เราขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของไทยตั้งแต่พ.ศ. 2505 แล้วด้วย
ใช่ครับ แล้วพอฝั่งไทยพูดแบบนี้ ทางกัมพูชาก็ตอบโต้เรียกว่าทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมของเขาก็ออกแถลงการปฏิเสธชัดเจนเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับเขาอ้างสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปี 1904 แล้วก็ 1907
สนธิสัญญาเก่าเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีแผนที่มาตราส่วน1ต่อ200,000ด้วย ที่เขายืนยันว่าแสดงให้เห็นว่ากลุ่มปราสาทตาเมือนทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเขตจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา แล้วเขาก็บอกว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกแห่งชาติของเขาไปแล้วด้วย
เขาก็อ้างหลักฐานของเขามาเต็มที่เลย
ใช่ครับ ก็คือการอ้างสนธิสัญญาเก่าแผนที่เก่าเนี่ยแหละครับ ที่เป็นแกนหลักที่ถกเถียงกันมาตลอด มันมีการตีความที่ต่างกันนะครับ
แล้วในข่าวมุมมองของไทยต่อการอ้างสนธิสัญญาเก่าพวกนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฝ่ายไทยเท่าที่ดูตามข้อมูลนะครับ ก็ดูเหมือนจะมองว่าสนธิสัญญาแผนที่เก่าเนี่ยมันก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาในรายละเอียดกันต่อไป
ค่ะ
แล้วสถานะปัจจุบันจริง ๆ ของพื้นที่ควรจะอยู่ภายใต้กรอบความเข้าใจ หรือที่เราเรียกกันว่า MOU ปี 2543
อ๋อ MOU 43
ใช่ครับ ที่สองฝ่ายตกลงกันว่าจะร่วมกันสำรวจจัดทำหลักเขตแดน แล้วก็พยายามลดความขัดแย้งในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ฝ่ายไทยยังอนุโลมให้ชาวกัมพูชาเข้ามาสักการะได้อยู่
อ๋อคือเรายึดตามข้อตกลงที่ใหม่กว่า
ดูเหมือนจะเป็นแนวทางนั้นครับ ตามข้อมูลที่เรามีนะฮะ
โหแต่ดูกัมพูชาเขาไม่ได้หยุดแค่ตอบโต้เรื่องเอกสารนะคะเหมือนจะยกระดับเรื่องนี้ไปอีก
ถูกต้องเลยครับ คือแหล่งข่าวระบุว่า กัมพูชาเนี่ยได้ยื่นหนังสือถึงเลขาธิการ UN ไปแล้ว
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนแล้วนะครับ เพื่อจะนำประเด็นข้อพิพาทชายแดน การปะทะเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ UNGA
โห ไปถึง UN เลย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นการเดินเกมที่รุกเร็วมากในเวทีโลก
แล้วทางไทยล่ะคะ ตอบสนองเรื่องนี้ในเวที UN ยังไงบ้าง เพราะข่าวดูเงียบๆไปเลย
คือทางการทูตไทยก็ทำนะครับ ไม่ได้เงียบไปซะทีเดียว ข้อมูลจากแหล่งข่าวเดียวกันเนี่ย บอกว่าผู้แทนถาวรไทยประจำ UN ก็ยื่นหนังสือคัดค้านไปแล้วเหมือนกัน
อ๋อ ยื่นแล้ว
ครับ ยื่นไปวันที่ 18 มิถุนายน คือตามหลังไปไม่กี่วัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ข่าวการตอบโต้ของไทยอาจจะไม่แพร่หลายเท่า หรือไม่ถูกนำเสนอมากเท่าการเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชา
อืม
มันก็เลยทำให้ภาพที่ออกไปสู่ สากลอาจจะดูเหมือนไทยเป็นฝ่ายตั้งรับนิดหนึ่ง
นอกเหนือเรื่องการทูตระหว่างประเทศแล้วนะคะ ในแหล่งข่าวยังมี การเชื่อมโยงไปถึงปัจจัยการเมืองภายในบ้านเราด้วย
ครับ
มีการอ้างความเห็นของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ที่ท่านตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ หรือว่ามีประเด็นภายในบางอย่างที่ทำให้รัฐบาลไทยอาจจะตอบโต้กัมพูชาได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร
ครับผม
จุดเนี้ยน่าสนใจนะคะ มันเชื่อมโยงกับท่าทีที่เราคุยกันอยู่ยังไงบ้างคะ
ครับ ข้อสังเกตนี้ ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยที่แหล่งข่าวเขาชี้ให้เห็นนะครับว่าอาจจะส่งผลต่อความเร็วหรือความเข้มข้นในการตอบโต้ของไทยในเวทีโลก
ค่ะ
คือถ้ามองในเชิงกลยุทธ์เนี่ยกัมพูชาเขาดูจะใช้ ยุทธศาสตร์เชิงรุกเต็มที่เลยทั้งการเดินเกมการทูตที่เร็วมาก
อืม
แล้วก็อาจจะรวมถึงสิ่งที่บางทีเราเรียกว่า IO หรือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร
อืม
การพยายามสร้างเรื่องราวผ่านสื่อต่างๆให้มุมมองเขาน่าเชื่อถือ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ซึ่งถ้าหากฝ่ายไทยเราตอบสนองช้าหรือว่าไม่ครอบคลุมก็อาจจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้ในแง่การรับรู้ของนานาชาติ
อืม ทั้งที่ศักยภาพทางการทูตเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าเขาเลย
ใช่ครับศักยภาพเรามีแต่จังหวะและวิธีการสื่อสารก็สำคัญมาก
ค่ะ งั้นสรุปจากข้อมูลที่เราพิจารณากันวันนี้ เรื่องข้อพิพาทกรรมสิทธิ์เหนือกลุ่มปราสาทตาเมือนี่ โอ้โห ซับซ้อนหลายมิติมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งเรื่องหลักฐานประวัติศาสตร์เอ่ย การตีความข้อตกลง กฎหมายระหว่างประเทศ การเดินเกมการทูตในเวทีโลก
อืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องการเมืองภายในเข้ามาเป็นตัวแปรอีก
ใช่เลยครับซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายที่สำคัญเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
เมื่อการสื่อสารการดำเนินการในเวทีระหว่างประเทศของเราดูเหมือนจะเป็นรองอยู่บ้างเนี่ยการปรับยุทธศาสตร์การสื่อสารเชิงรุกของเราให้มันเปิดเผยโปร่งใสฉับไวยิ่งขึ้น
อืม
มันจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาผลประโยชน์และก็จุดยืนของชาติในสถานการณ์ที่มันอ่อนไหวแบบนี้หรือเปล่า
นั่นสิคะ
และในฐานะประชาชนทั่วไป พวกเราจะสามารถติดตามทำความเข้าใจข้อมูลจากทุกๆ ฝ่ายอย่างรอบด้าน เพื่อให้เห็นภาพจริง ๆ ได้ยังไง อันนี้เป็นคำถามที่น่าคิดต่อครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับประเด็นนี้ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการพูดคุยวันนี้
ยินดีครับผม